สวัสดี สวัสดีสวัสดี มิตรรักแฟนรายการ โอ้ยหน้าแก่ขึ้นเลยหน้าสดมากเลยพวกมึงคุณคะ ต้องไปทำหน้าแล้วเนี่ยดูสิ หน้าสดเกิน TikTok มันช่วยได้นะทนหน่อยทนหน่อย สวัสดีสวัสดี ใครใครเข้ามาแล้วทักให้เฮียเห็นหน่อยได้ไหม กินหนมกัน สวัสดีครับ สังเกตอะไรไหมว่ามีการเปลี่ยนแปลง แว่นเมื่อเช้า กับตอนนี้ไลฟ์เมื่อเช้าแว่นอีกอันหนึ่งไลฟ์ตอนนี้แว่นอีกอันหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่พนิษา อุบัติเหตุนิดหน่อย กำลังคิดอยู่ว่า เด็กๆที่บ้านเขาอ้วนหรือว่าขาแว่นมันไม่แข็งแรง สวัสดีพี่เจี๊ยบ หน้าสดมากเลยดูสิแบบโซมแบบเห็นรูขุมขนแบบ วันนี้ไม่ได้ทาครีมด้วยเลย เรื่องของเรื่องคือเกิดอุบัติเหตุ ความที่ เป็นคนที่ ถ้าออกจากบ้านน่ะ จะนับเด็กๆก่อนว่าครบไหม แล้วในระหว่างที่แบบหมุนตัวหาเด็กๆอย่างเงี้ยอยู่ๆเขากระโดดพุ่งมาชนเข้าที่ขาแว่นเรา แบบ อือหือ ก็เลยต้องใช้แว่นสำรองไปก่อน เดี๋ยว สักกลางปีก็เดี๋ยวจะไปตัดใหม่จะเอาแบบ ออกแนวสาวๆหน่อย อันนี้ดูเหมือนครูใหญ่เลย เดี๋ยวจะมาอ่าน คำสัมภาษณ์น้อง ต่อดีกว่าเผื่อคนที่ ไม่ได้ดูผ่าน TikTok พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบเวลาพิมพ์คอมเมนต์อ่ะมันขึ้นว่ายังไงเหรอ ช่วยบอกที เผอิญพี่ก้อยเป็นคนที่ เขาบอกว่าทำยังไงไม่เป็น หรือเพราะเขาใช้ iPhone หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หน้ากูก็ยับเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ต้องดึงหน้าแล้วนะพี่เจี๊ยบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาคำสัมภาษณ์มาให้ฟัง ไม่เห็นคอมเมนต์เลย พี่เจี๊ยบทนหน่อยนะ มึงทนหน่อยนะ ไม่เวลาผมไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย เอาที่เราไปดูไลฟ์สด YouTube ทั่วไปอะเคยดูไหม ผมก็เห็นคอมเมนต์นะ อืม อันนี้ ไหนๆก็เปิด แล้วก็อยากให้แบบ inter fan เห็นว่า ฉันมีอันนี้ แต่เล่มนั้นเสียดายจังให้เธอ ไม่รู้พูดไม่มี ถือไม่ เธอพูดจริงๆ Hi เอเชอร์ ขอบคุณค่ะขอบคุณส่งสติกเกอร์ได้นะ อ่ะพี่เจี๊ยบตอนนี้เห็นคอมเมนต์ยังผมตั้งค่าใหม่แล้ว Hi, good afternoon, Interfan freenbecky ไหนลองพิมพ์ขึ้นมาลองพิมพ์ขึ้นมา ตอนนี้น่าจะเห็นคอมเมนต์แล้วนะ โอ้โหแว่นนี่เหมือนครูใหญ่เลย อันนี้ตั้งค่าใหม่แล้ว พอดีดูกำลังดู MV น้อง ดูครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย เออพรุ่งนี้ 10 โมง เรามี กดสั่งหมวกน้อง ก็ไม่เห็นอยู่ดี ไม่นะ นี่ตั้งค่าให้แล้ว แต่ผมเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะพี่เจี๊ยบ รูปเนี้ยน้องสายตาดุมากเลย อยากให้ได้2 ล้านสิ้นเดือนนี้ หมายถึงนอบอบูใช่ไหม เออวันนี้พูดถึงไอจียอด follow ของยายพี่ 3.3M แต่ของยายน้อง 2.8ทำไมมันห่างกันเยอะจัง น้องก็น่ารักทั้งคู่นะ แต่ไงทำไม พี่ยายพี่ดูเยอะกว่า เออ น้องน้องกลับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็ มีรูปลงไอจี story แล้วก็มี อันนี้ไปอยู่อันนี้เฮียอยู่ในไลน์ official น้องด้วยนะ มีน้องไปถ่ายแบบมาจ้ะ หรือว่าถ่ายมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วเขาถึงปล่อย แต่ถ้าเอาแบบจริงๆอ่ะวันนี้ก็พา บอลบอลไป ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ จากที่เห็นนะ อืม ลูกเล่น YouTube จะน้อยจัง แบบมึงเอาหน้าสดกูเลยแบบไม่อ่อนโยนกับ หนังหน้ากูเลย YouTube เนี่ยกูละปวดใจ เออมีใครเข้ามาทักมาหาเฮียหน่อยสิ หน้ามันโทรมมากเลยดูดิแก้มสิวเนี่ยทั้งแคะทั้งแงะเนี่ย โอ้โห ต้องเตรียมเงินกี่แสนเนี่ยไปดึงหน้า โอ้โห ร่องเต็มเลย เนี่ยอืม ถ้าได้อย่างนี้แบบมันหย่อนใช่ไหม หน้ามันหย่อนเนี่ยถ้าได้แบบ เออ ให้มันแบบ ตบๆหน่อย ใจคอพวกมึงจะไม่พิมพ์กันมาเลยหรือ ส่วนข่าวคราวก็ไม่มีอะไร ก็เป็น รูปทะเลที่น้องถ่าย รูปอะไรอีกนะ ท้องฟ้า เมื่อคืนยายน้องสระผม ผมเปียกเลย เฮียจะบอกว่าเฮียก็ไดผมให้เป็นเฮียก็ไดผมเป็นนะ เนี่ยแบบไปฝึกมาไงเพราะว่ามี challenge กับตัวเองว่าจะลองไม่ตัดผมแล้วเกิดผมยาวอะไรแบบ จ้าเตรียมแล้วจ้าไดผมให้แบบ อย่างนี้เลยแบบดึง แต่ว่าไดให้ตัวเองให้ได้ก่อน ก็จะไลฟ์ครั้งละ15 นาทีแล้วกัน เอาแบบ มันเรียก ยอด sub ให้ฝากกด subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยนะทุกคน อย่าลืมมา subscribe follow and นี้ด้วย เรียกว่าอะไรนะ ติดตามใช่ไหม เออ ผมพอผมยาวแล้วมันจะแบบ เป็นคนผมที่ว่าอยากโศกอะผมเส้นใหญ่ แล้วพอมันทิ่มเข้าไปในหนังหัวเนี่ย มันจะคันมันเหมือน คนไม่ได้อาบน้ำอะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันหน่อยนะฝุ่นเต็มเลยเฮียก็จามไม่หยุด ลองไม่ลองไม่กินยาติดต่อกันหลายๆวันนะพวกยาแก้แพ้อะไรพวกนี้ ให้ตับให้ไตมันทำงานซะหน่อย อันนี้สำหรับ inter fan นะที่เขาไม่ได้มาดู TikTok แต่ก็จะเปิดให้ inter fan ดู คร่าวๆ ไอ้ส่วนคนที่ฟังเฮียอ่าน บทสัมภาษณ์แล้วก็ ไม่เป็นไร อันนี้จะให้สำหรับคนที่ดูช่อง YouTube บางพวก inter fan ก็มีนะบางกลุ่มที่เขาไม่เล่น TikTok เขาจะดูแต่ YouTube อะไรแบบนี้ อืม ชีสชีสจ้าชีส รูปนี้ดูแบบโหมัสคาร่าแบบแน่นเลย สวยทุกรูป รูปนี้เลยนะก็ดูทีมา เดี๋ยวเฮียจะไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้าตอนเย็นว่าง ก็จะแวะมา โอ้โหได้แว่นใหม่เหมือนอาจารย์เลย ไปเรื่อยๆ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 